ในวันที่เราอัดกันอยู่นี้เป็นวันแต่งงานของฮยอนบินและซนเยจิน ขอให้ทุกคนไม่มีน้ำตามากจนเกินไปนะ
ขมขื่นเนาะบางที <laughs> เอาเถอะนะเขาไม่แต่งงานกันเขาก็ไม่ได้จะมาแต่งงานกับเราไหมอะพี่
โมเมพูดอะไรอ่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ยทำไมต้องทนกับคำพูดคนใจร้าย
มันฟังเหมือนชื่อเพลงเหมือนกันนะ
เออจริงๆแต่เป็นชื่อเพลงที่ยาวมากเลยนะ
แล้วก็เป็นเพลงที่เก่ามากถ้ามันจริง
<laughs> เขาบอกว่าทำไมนะคะเราถึงต้องทนกับคำพูดบางคำพูดซึ่งส่วนใหญ่อะมันมักจะมาจากคนที่สนิทด้วยเพราะว่า
เออ
เส้นสนิทอะมันจะทำให้เส้นเกรงใจหายไป
เบียด
เบียดเบียดเส้นเกรงใจตกขอบไปนิดนึง
บางทีมันเป็นเหมือนเครื่องมือในการแสดงความสนิทสนมอะระหืว่างเรา
อ ม อื
ซึ่ง
ม
ใช่เหรอ บางทีมันเหมือนแบบยิ่งแรงยิ่งเก๋
ใช่ เออ
ยิ่งแบบยิ่งใจร้าย ยิ่งแบบดูแบบ
คูลเหรอเป็นคนคูลคูล
เออ เป็นคนแบบ bitchy cool
ทุกอย่างมันมีมี time and place นะคะมีเวลาและมีสถานที่มีกาลเทศะของมันนะว่าง่ายๆนะเราจะถือว่าเพราะเราสนิทเราก็เลยจะบูลลี่เราก็เลยจะจิกจะกัดจะแบบหยาบคายในบางจุดอะไรเงี้ยมันมันมันก็ต้องดูให้ดีๆเพราะไม่งั้นอาจจะโดนป้าบได้ช่วงนี้ยิ่งป้าบยิ่งแรงๆอยู่อ่ะ
อืม อืมอืม อ่า
ทำยังไงดีถ้าเกิดเราต้องเจอคะกับการที่คนสนิทสนิทเนี่ยเขามาแบบมีความใจร้ายกับเราในรูปแบบต่างๆ
ทางนี้เขาก็เขียนมาว่าให้เราสุภาพแต่ firm
จริงๆมันเป็นสิ่งที่สองพี่เคยพูดกันไปแล้วแหละ
ใช่ใช่
มันเป็นเรื่องของการหัดปฏิเสธในสิ่งที่เราไม่ต้องการแต่ว่าไม่ได้ปฏิเสธโดยการแบบโมโหร้ายวีดหรืออะไรก็ตามยังคงคีปความสุภาพเอาไว้แต่ว่าต้องแบบ
อืมอืม แต่ไม่ใช่สุภาพแบบลอยไปลอยมาแบบ <laughs> ค่ะ จริงๆก็แบบไม่ค่อยชอบเลยที่แบบพูดอย่างนี้ แต่ก็แบบ <laughs> ทำไม่ไหว
แต่ก็เข้าใจไอ้
ก็เข้าใจ
เกลียดการเปิดตัวด้วยกันแบบ
อะค่ะ
<laughs> อย่างเงี้ย
เฮ้ย ไม่ได้
เมื่อเปิดตัวด้วย อย่างเงี้ยไม่มีใครฟังอ่ะน้องเอาจริงๆ
เออ
ไม่มีใครเชื่อน้องหรอก
คือเอาไงขับตกลงนี่พูดเล่นพูดจริงนี่พูดเอาไงพูดเอาขำหรือว่า
โอ้ น้องต้องไปเลยน้องต้องสุภาพแต่
ยังไง
firm คือ
ยังไงคะ
มันต้องจริงจังอ่ะมันต้องแบบเฮ้ยเธอเรารู้นะว่าเราสนิทกันและแบบเราก็ value friendship นะแต่ว่าสิ่งที่เธอพูดเมื่อกี้เฮ้ยมันแบบมันกระทบใจว่ะมันไม่โอเค
อืม
ต้องพูดตรงๆแน่นอนว่าอันนี้ไม่ได้ว่าแต่มันเป็นเรื่องจริงว่าคนไทยส่วนใหญ่อะลักษณะของการเหมือนแบบ
ยอมยอม
ไป เออยอมยอมหยวนหยวนช่างมันเถอะเก็บไว้แต่ว่าไปเมาส์กลุ่มอื่นกลุ่มไลน์ที่ไม่มีเราอะเงี้ย
เก็บไว้ หรือบางทีถ้าเป็นเพื่อนที่สนิทกันจริงๆเราก็เคยพูดเล่นกันอย่างนี้ แต่วันนี้เราไม่ไหวให้พูดไปเลยว่ามึง จังหวะนี้กูไม่ได้โอเคปะมึงไปก่อนอย่างนี้เลยนี่คือถ้าสนิทกันจริงๆนะให้บอกไปเลยว่าเออแล้วไงแต่วันอื่นมึงเออวันวันอื่นกูโอเควันนี้กูไม่วันนี้กูไม่โอเควันนี้กูไม่ไหว
เออ ใช่ เออ แล้วความสุภาพแต่ firm ก็ยังต้องอยู่ต่อไป
จะ
นะมนุษย์ไม่เป็นไรเขาก็จะได้เข้าใจว่าเป็นไรเว้ย
เออมันเป็น
มันเป็นเว้ย
มันเป็นถ้ามันเป็นยอมรับว่ามันเป็นบอกเขาว่ามันเป็นแต่ว่าบอกกัน
อืม อืม ดีๆ
ดีๆ พูดตรงไม่จำเป็นต้องพูดแรงเฮ้ยเธออ่ะเราอ่ะเป็นคนพูดตรงๆอ่ะจะพูดแรงอ่ะจะไม่ได้แบบหวานแหววแต่เราอ่ะตรงไปตรงมาเฮ้ยมันไม่จำเป็นไม่ต้องมาด้วยกันพูดตรงไม่จำเป็นต้องแรงก็ได้
จริงๆความตรงอ่ะมันคือด้วยความที่อ่ะก็อย่างที่บอกแหละสังคมไทยเป็นสังคมประนีประนอมเป็นสังคมไม่เป็นไรสังคมแบบเกรงใจซึ่งอย่างที่เคยเล่ากันว่าคำว่าเกรงใจในภาษาอังกฤษไม่มี
อ่ะ ไม่มี
ไม่มีอยู่ซึ่งมันเป็นคุณสมบัติที่ดีไม่ได้บอกว่าไม่ดีเราไปมีคุณสมบัติที่ดีแต่บางทีอ่ะเราสุดโต่งอ่ะคือพอเราเกรงใจเกรงใจกับอีกฝั่งหนึ่งก็คือตรงตรงจนเลยความเกรงใจไปไกลมากจริงๆแล้วมันมีมันไม่ต้องตรงกลางด้วยซ้ำอะค่ะมันสามารถที่จะเข้ามาอยู่แบบ
ใช่ อืม
ในระยะที่พอโอเคอะนึกออกปะมันเราเราเราเชื่ออยู่แล้วว่าว่าตรงกลางที่แบบโอ้ฉันแบบตรงกลางมันไม่ได้มีอยู่จริงแล้วมันไม่ได้ทำได้ง่ายขนาดนั้น
อ่ะ ถูก
เพราะฉะนั้นน่ะปรับลงมาหน่อยจากตรงและ ทำร้ายจิตใจเราอาจจะลดความตรงของเราลงมาหรือดูเวลาที่ควรจะตรงเวลาที่ควรจะปล่อยอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกของเวยนะ
เพราะฉะนั้นจริงแต่ว่าคำว่าพูดตรงกับพูดแรงอ่ะเส้นเส้นที่ขั้นก็คือว่าเราทำร้ายจิตใจ
อืม
ทำร้ายอารมณ์ความรู้สึกเราใช้อารมณ์ความรู้สึกของเราไปทำร้ายจิตใจคนอื่นหรือเปล่า
อืมจริง
เนาะถ้าพูดตรงอ่ะเราพูดกันโดยไม่มีอารมณ์พูดกันด้วยเหตุและผลพูดด้วยหน้าที่การงานพูดด้วยตัวตัวมืออาชีพของเราอ่ะอันนั้นอ่ะพูดไปไม่มีปัญหา
โอเค ใช่
แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มเอาอารมณ์มากระแทกเพื่อทำร้ายจิตใจคนอื่นอ่ะอันนั้นอ่ะมันมัน
อืมอืม
ข้ามเส้นละ
อืมนะคะ
เรื่องของวัยมีผลไหม
เอออันนี้ก็ยากนะคือเพราะว่าอ่ะก็
ผู้ใหญ่ไงผู้ใหญ่มนุษย์ป้าต่างๆ
ผู้ใหญ่ มนุษย์ลุงป้าที่เราเคยเล่ากันไปแล้วเรื่องคำถามแทงใจต่างๆแต่งงานยังไง
ต่างๆเงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ
เออแบบ
เรียนจบยังอ่ะ
อืม
มีแฟนยัง
เลิกกับแฟนอีกแล้วสิเนี่ยอ่ะ
อืม
แล้ว ก็อยากจะตอบไปด้วยคำว่าแล้วเฉยๆแต่มันทำไม่ได้ไงคือด้วยความอ่ะสังคมอาวุโสอีกบ้านเรานอกจากสังคมเกรงใจสังคมประนีประนอมรอมชอมแล้ว
อ่ะ สังคมอาวุโส
สังคมอาวุโสไปอีกซึ่งมันก็ทำให้น้องๆหลายๆคนเนี่ยปัจจุบันโตมาด้วยความรู้สึกว่าอยากจะเป็นคนตรงอยากจะพูดตรงๆไม่ได้อยากจะแบบเป็นคนที่แบบอืมตลอดเวลาแต่ก็ไม่สามารถมันมันรู้สึกขัดแย้งอ่ะพี่ถูกไหมเพราะว่าตัวเองเป็นแบบนึงไปแล้วแต่ผู้ใหญ่อ่ะเขายังคง แบบแซวเหมือนเหมือนว่าเราจะไม่ตอบโต้อะแต่เราพร้อมนะเด็กเดี๋ยวนี้มันพร้อมตอบโต้นะคะ
อ่า
คุณผู้ใหญ่ที่กำลังติดตามชมอยู่คุณคะ
คุณคะ คุณอย่าคิดนะคะ
โอ้
ว่าเขาจะนั่งเฉยๆแล้วก็รับไปเหมือนรุ่นดิฉันนะคะ
เขาไม่ใช่เขาไม่ใช่เจนเราเขาไม่ใช่เจนเราจ้ะ
ไม่ใช่นะจ๊ะ
เขาข้ามไปอีกแบบหนึ่งแล้วนะจ๊ะถ้าเกิดเขาเขาสวนก็เงิบเหมือนกันนะจ๊ะแล้วก็บางทีมันก็จะเกิดความแบบแตกแยกในครอบครัวได้ได้ได้ไม่ยากนะคะเพราะว่าแน่นอนแหละถ้าถ้าเด็กสวนด้วยความที่อ่ะถ้ามองสองมุมนะผู้ใหญ่ก็รู้สึกว่าแซวไปอย่างนั้นอย่างนั้นเด็กก็รู้สึกว่าฉันพูดตรงฉันไม่ผิด
จ้ะ จ้ะ อ่ะถูก เนาะ อืม
มันก็คือการแคลชกันแน่ๆการชนกันของแบบคนที่คิดต่างแบบสิ้นเชิงอ่ะ
ใช่
เออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ชมอยู่แล้วเป็นผู้ใหญ่บางทีความเคยชินในเรื่องของการแซวการถามอะไรก็ตามที่มันเคยไม่เป็นไรในช่วง สิบยี่สิบ ปีที่แล้วอะปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆมันไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปที่จะไปทักเรื่องอ้วนเรื่องผอมเรื่องการศึกษาเรื่องเพศสภาพ
เงินเดือน
เงินเดือนอะไรได้เหมือนเมื่อก่อน
สถานะต่างๆ
เด็กมันไม่สวนว่าเผือกให้กระบุญโขแล้วเอาจริงๆบางทีอะ
เข้าสวนนะคะ
เออบางทีเขามานะบางทีใจเขามาบางทีเราก็สู้เขาไม่ได้จริงๆ
คือเออบางทีท่านมันบอกว่าจะทำยังไงทำยังไงทำได้แค่ไหนที่แสดงให้เขารู้ว่าสิ่งที่พูดไม่ถูกต้องโดยที่ตัวเด็กเองก็ดูไม่ก้าวร้าว
มันยากอ่ะมันยากเหมือนกันอ่ะพอพูดอะไรอ่ะอ่ะถ้าเกิดสมมุตินะถ้าผู้ใหญ่มาด้วยจิตใจที่รู้สึกว่าก็ฉันถามไปอย่างนั้นเองต่อให้สวนกลับมาด้วยทิศไหนหนูว่าเขาก็รู้สึกพี่
อืม
ไม่รู้นะสำหรับเราเรารู้สึกว่าเหมือนถ้าแค่บอกว่าคุณนาไม่ควรถามแบบนี้เลยนะคะแค่ประโยคแค่นี้เขาก็รู้สึกโดนแบบ ทิมได้แล้วอ่ะพี่
ก็ทีนี้ก็อยู่แต่ว่าเขาจะสวนกลับไหม
หรือเขาจะมานแล้ววิ่งหนีไป
เอางี้จริงๆแล้วเมื่อเวลาที่เราโดนทำไมเมื่อเราโดนคำพูดของคนใจร้ายมา อย่างแรก step แรกที่เราต้องทำ คือหายใจเขาบอกนะ
ดีลกับตัวเองก่อนเออ
เขาบอกว่าหายใจ หายใจก่อนกลับมาอยู่ที่ลมหายใจเราก่อนอย่าเพิ่งรีบเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอสิ่งที่มันไม่น่าฟังอ่ะ เราจะ แล้วเราจะไม่หายใจออก
<laughs> เรางับเอาไว้
เขาบอกอันนี้อันนี้คือพี่ไปอ่านเขาบอกเลยว่าหายใจก่อนกลับมาที่หายใจหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกกันไปก่อน
อืม
ให้อย่างน้อยให้ให้การหายใจของเราอ่ะ มันเสถียร แล้วเขาก็บอกเลยว่า อย่าตอบโต้ negativity ด้วย negativity
ทำยากที่สุด
Don't be another mean person in the room
ทำยากที่สุดแต่ทำได้
ซึ่งสิ่งนี้เขาบอกเลยว่าสิ่งที่เราจะทำได้ อันนี้พี่แหม่มพัชริดาพูดมานานมากก็คือ คนที่เขามีความสุขเขาไม่ attack ไว้น้อง
อืม
อันนี้ก็คือเขาก็บอกเลยว่าสิ่งที่เราทำได้ที่ทุกคนทำได้คือการ practice self self care
อืม
self care สำคัญมากแล้วอย่างที่บอกปีนี้เป็นสิ่งที่พวกพี่สองคนพยายามจะเน้นย้ำมากว่าเราต้องมี self care ให้ตัวเอง สิ่งที่เราทำได้โดยเฉพาะประมาณหนึ่งเดือนก่อนที่จะต้องไปเจอญาติ Practice self care เยอะๆเลยลูกเอ้ยว่าแบบ
วันรวมญาติเหรอ
self เอาวันรวมญาติหนึ่งเดือนก่อนหน้านั้นให้แบบถามตนเรามีดีตรงไหนเรามีความมั่นใจตรงไหน
อืม
นึกออกไหมมันอยู่ที่เราส่วนหนึ่งเช่นถ้าวันไหนเราแต่งตัวไม่สวยไม่มั่นใจแล้วเราโดนเขาบอกว่า วันนี้ไม่สวยเลยโอ้โหเราเป๋มากเลยนะแต่ถ้าวันไหนเรารู้ว่าเราสวยอะแล้วเขาบอกไม่สวยเราจะแบบเรื่องของมึง
เราโอ้โห เราเป๋เราเป๋
นึกออกปะ
<laughs> จริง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 
เพราะฉะนั้น self care รู้จักตัวเองรู้ว่าเรามีดีอะไรเราเป็นยังไงเรามีจุดจุดอ่อนจุดด้อยตรงไหน
อืม
ยังไงรู้จักตัวเอง self care ตัวเองให้ได้ดีที่สุดเมื่อไปเจอเขาเมื่อมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นหายใจคิดถึงสิ่งที่ดีในตัวเราแล้วก็อย่าไปตอบโต้
อืม
เพราะว่าเราถ้าเราตอบโต้เราก็จะ practice การโตไปเป็นเขาเว้ย
อืมไม่ ฉันจะไม่เป็นอีป้านี
อ่ะพูดอย่างนี้มากันนักสักพักลืม
่
อ้าวกลัว
<laughs> อ้าว
<laughs> นึกออกว่าเออเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำเวลาพวกนี้มาก็คือมันมันมาเพื่อให้เราดีขึ
กลัว มารมาร มารไม่มีบาร้มีไม่เกิดใช่ไหม
น ถูกเพราะฉะนั้นให้ถือเลยว่าอ่ะเขามาเพื่อให้เราแบบว่าฝึกหัดตน
เออ
อย่างนั้นแต่ถามว่าตอบโต้ไปได้บ้างไหมพี่ว่าก็ลองแบบลองซ้อมหน้ากระจกมา
<laughs> เราต้อง
พี่ว่าประโยคเมื่อกี้ที่โมเมพูดก็ดีคุณน้าไม่ควรพูดอย่างนี้นะคะ
เออก็เออเอ๊ะอาจจะฟังดูแรงไป
เออเราก็พูดด้วย
หรือเราต้องแบบคุณนาไม่ควรถามเรื่องนี้เลยค่ะเด็กปัจจุบันเนี้ยเขาไม่เขาไม่ชอบกันนะคะคือไม่ใช่อะไรนะคะอธิบายไปเลยให้ความรู้ไปเลย
เออเดี๋ยวนี้เขาไม่ถามอย่างนี้กันแล้วนะคะ อืม ให้ จ้ะ
educate
educate จ้ะ
บรรดาน้าป้าทั้งหลายว่าเนี่ยสมัยเนี้ยคุณนารู้ไหมคะว่าแบบเนี้ยเขาเรียกว่าบูลลี่
ใช่ค่ะถ้า
บูลลี่แปลว่าอะไรคะอ่า <laughs> สอน
เออ เริ่ม
สอนเลยสวยอีกโดนด่าอีกโดนด่าอีกก๊อกนึง
เขาเปลี่ยนยาก
ใช่
เราอะเปลี่ยนง่ายเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าในเมื่อเราปรับเปลี่ยนง่ายจงถือว่านี่คือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดี
ใช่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  อืม
สงสารเขาเถอะเขาเปลี่ยนยาก
นี่นี่นี่เขามีวิธีแก้หลายอย่างสุภาพแล้วเอาไม่อยู่ไปยังไงดีเปลี่ยนเรื่องไปเลยจ้ะเออเนี่ยอุ้ยหนูไปล่าสุดหนูไปซื้อต้นไม้นี้มาด้วยเอาจริงมันเลี้ยง
อ้าว่ามาสิ เออ รู้ว่าเขาชอบอะไรอ่า
อ่า เปลี่ยนเรื่องไปเลย
ใช่แล้วอะไรรู้ป่ะอย่างหนึ่งอ่ะผู้ใหญ่เวลาที่เข้ามาพูดกับเราอ่ะเพราะเขาอยากคุยแต่เขาคุยไม่เป็นเขาไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน
เออ ใช่ เคมีมันไม่ตรงกัน
ใช่เขาก็เลยนี่คือประโยค pattern ที่เขาเติบโตมาด้วย pattern เหล่านี้เขาก็เลยใช้กับเราเพราะฉะนั้นถ้าเราจะ
อืม
educate เขาแทนที่เราจะไปปากแจ๋วว่ามันจะต้องทำอย่างนี้นะคะคุณป้าคะมันจะต้องเป็นอย่างนี้ <laughs> ให้แบบรู้ว่าอ่ะคุณป้าคนนี้ชอบต้นไม้เออวันนั้นหนูเห็นใน ไอ จี คุณป้าปลูกต้นไม้ถ่ายรูปไหมคะหนูถ่ายให้เอาให้สวยเหมือนยาย่าเลยอะไรเงี้ยเออ
เออ
เปลี่ยนเรื่อง
เปลี่ยนเรื่องไปเลย
เป็น soft soft มันก็เป็นการส่งสัญญาณเบาๆว่าแบบมึงหยุดเถอะ
มันก็จะมีนะบางคนที่พอเปลี่ยนเรื่องไปเสร็จพอพอ blank อะปล่อยปล่อย dead air ปั๊บกลับมาเรื่องเดิมนะ
กลับมาเรื่องเดิมแล้วก็ไปเรื่องใหม่ทำไปเรื่อยๆเขาต้องรู้อย่างหนึ่งว่าเราไม่พูดเรื่องนี้
อ่ะมีอีกข้อหนึ่งข้อเมิน
อ่ะ เมิน
เมินเอาจริงเอาจริงอ่ะอันเนี้ยส่วนตัวเราใช้นะ
อืม
ก็คือไม่ได้ไม่ได้เมินแบบ
พี่ก็ อ๋อพี่เมินอย่างนั้นเลย
เมิน
พี่เมินอย่างนั้นเลย
เหม่อเลยเหรอหันไปเหม่อ
พี่แบบ ใครพูดอะไรมาแล้วไม่สามารถที่จะ ตอบโต้ได้พี่พี่ถอดจิตไปเลยเว้ย
เงียบเออถอดจิตจริงๆคือเหมือนแบบ นิ่งเอาจริงแค่ความนิ่งอะค่ะมันมันอาจจะดูเหมือนการก่อบรรยากาศ หมาคุ
ใช่
แต่จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นสัญญาณที่ที่เบาที่สุดในการที่จะส่งให้ได้ว่าเราไม่ได้อยากพูดเรื่องนี้
ใช่จริงๆขออนุญาตเปลี่ยนจากคำว่าเมินเป็นคำว่านิ่งได้ไหม
เออนิ่งอืม
เนาะบางทีถ้าเราไปฟีดไอ้ความรู้สึกโกรธจากคำพูดของคนใจร้ายแล้วเรายอมให้มันมี มันถ้ายอมให้มัน trigger เราอะเราก็ไม่รู้เลยว่าเราจะหลุดไปขั้นไหนอะ
อืม เพราะว่าบางทีถ้าถ้าไปเมินแล้วแบบแสดงสีหน้าท่าทางอาการก็จะกลายเป็นดูชวนตีกันไปอีกไง
จริงจริง
คือมันต้องนิ่งจริงอะแล้วก็แบบทำให้รู้เลยว่า ซับเต็งนี้ไม่เล่น
ไม่เล่นด้วยนะไปเล่นที่อื่น
เออไม่เล่นนะ
ถ้าเมื่อไหร่ที่เริ่มมาเออเรานิ่งจริงนะเรานิ่งเลยให้รู้เราให้รู้เลยว่าเราไม่เล่นไม่เล่นด้วยไม่เล่นด้วยไม่
เออเออ ไม่เล่นด้วย บางทีก็เจอคนที่เป็นเหมือนเก่ากี้เล่นสิเล่นสิเล่นสิเล่น
เป็นเมื่อก่อนก็คงแรงปัจจุบันก็จะบอกหยุด
ไม่ว่างหยุด
หยุด
เหนื่อย
จริงอ่ะน้องขาแล้วถ้าทั้งเปลี่ยนเรื่องแล้วเมินแล้วยังไม่หยุดค่ะ
ก็ออกไปจากตรงนั้นเลยค่ะเราหนีเถอะค่ะ
ใช่หนีจากการหยุมหัวหมายถึงเราหยุมเขา
ใช่เพราะถ้าเราอยู่เราหยุ่มแน่
เราหยุมแน่แน่
เราหนีดีกว่าเราเดินออกไปซื้อกาแฟไปทำอะไรเลยสองพี่แนะนำคำพูดออกตัวขอออกจากการสนทนาเหรอพอดีต้องรีบไปขอบคุณสวัสดี
อ่ะ
อย่างนี้เลย
อืมผ่านผ่าน
ผ่านๆเลยเพราะถ้าไปยืนอธิบายนานอีกถามต่ออีก
อืม
ยุ่งอีกเผือกต่อแน่นอนอ้าวทำไมอะไปยังไงเหรอนัดกับแฟนเหรออุ้ยตายแต่งตัวอย่างนี้นัดกับแฟนเนอะแล้วคุณพี่มีใครหรือยัง
จริง โอ้ย คุณพี่คะ
มีหน้าล่ะถึงได้เป็นอย่างนี้ไม่มีใครใช่ไหมเนี่ย
เนี่ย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 
ก็มันจะถ้าอยู่มันจะเป็นอย่างนี้
ถูก
ฉันก็ไปดีกว่าแล้วค่ะใช่ค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ไปกันลาเลย
เออนะพี่ก็จะแบบค่ะขอขอตัวนะคะแล้วก็ลุกเลยแค่นั้นคือไม่อธิบายถ้าสมมติว่าเราทำดีที่สุดแล้วเราไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองถ้าไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในวงจร
อืม อืม
คือถ้าถ้าพูดจริงๆเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเหอะอย่าปะทะอย่าไปปะทะเลย
คือถ้าเราถ้าเรารู้อยู่แล้วอะว่ามนุษย์มนุษย์พี่ที่ทำงานคนนี้มนุษย์ป้าคนนี้หรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาจะมาในสิ่งนี้จะต้องมาเจอแน่ๆแล้วเขาเป็นคนแบบนี้เขาไม่มีทางเปลี่ยนถ้าเลี่ยงได้เราก็เลี่ยงไป
ใช่
ไม่มีความจำเป็นก็ไม่ต้องเจอ
ประเด็นก็คือคนใจร้ายอ่ะ
เขาใจร้ายอยู่แล้ว
เขาใจร้ายเว้ย
เออ
ถ้าเราอย่างหนึ่งนะพี่รู้สึกว่าเราจะไม่มีวันรู้เลยว่าเราจะ handle สิ่งต่างๆในแต่ละวัน ได้เหมือนกันได้ยังไงนึกออกไหมอย่างเช่นคำพูดเดิมๆที่เราเคยคิดว่าเรา
อืม
handle handle ได้อะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยว่าณวันนั้นเราเจออะไรมาเราอยู่ในสถานการณ์ไหนเราอยู่ใน
ใช่ พร้อมไม่พร้อม
condition ไหนของร่างกายเราสิ่งที่เคยเป็นเรื่องปกติธรรมดามันอาจจะกลายเป็น trigger ของเราในวันนั้นๆก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่บอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอคนใจร้ายอ่ะให้หายใจก่อนแล้วในทุกวันในแต่ละวันของเราอ่ะให้
อืม
practice self care ให้เยอะๆให้รู้จักตัวเองเพราะอย่างที่เราบอกเสมอก็คือคนที่เขามีความสุขเขาจะไม่ attack
พยายามเลี่ยงเพราะว่าพอไปปะทะอ่ะเราก็ต้องเหมือนแบบเหมือนรับเพิ่มอ่ะ
แล้วที่สำคัญคือคนที่จะรู้สึกผิดคือเรา
อืมเพราะเราเพราะเราไม่ใช่คนแบบนั้นไง
นึกออกปะ เราไม่ใช่คนใจร้ายถ้าเราไม่ใช่คนใจร้ายโดยทุนเดิมอยู่แล้วอะเมื่อสิ่งที่เราเราถ้าเรารับมาแล้วนะวันนั้นมันเป็น
เออ
trigger ของเราพอดีแล้วเราสวนกลับเราไปเป็นคนใจร้ายอีกหนึ่งคนในวงสนทนานั้นคนที่กลับบ้านมาแล้วทุกข์ใจอะ
อืม คือเรา
คือเรานะเพราะเราเจอมีความรู้สึกว่ากูทำไปทำไมวะกูไม่น่าพูดกับเขาแบบนั้นกูไม่น่าทำแบบนั้นเพราะโดยพื้นฐานถ้าเราไม่ได้เป็นคนใจร้ายนะสิ่งนั้นนะมันจะอยู่กับเรานานกว่าที่จะอยู่กับเขาเพราะฉะนั้นอย่าไปแลก
ถูก อืม จริง
อย่าแลกกับคนใจร้าย
เชื่อพี่เดินหนีออกมาเหอะ
อืมไม่คุ้มหรอกแต่ถ้าเป็นคนที่จำเป็นต้องดีลกับเขา
เดินหนีออกมา
อย่างเช่นป้าที่ออฟฟิศหรือแบบญาติในงานรวมญาติใดๆอย่างที่พี่บอก
ทำไมทำไมเวลาพูดคำว่าป้าที่ออฟฟิศเราเห็นหน้าป้าคนนี้วะ
เห็นเลยแหละทุกคนเจอ
มันมีป้าทุกคนทุกคนต้องมีป้าคนนี้ป้า
ทุกคนมีป้าที่ออฟฟิศเป็นของตัวเองเว้ยจริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือ
เออ
หายใจ กลับมาที่ตัวเองแล้วก็อย่าเป็นคนใจร้ายอีกคนหนึ่งในวงสนทนา
เออ สรุปง่ายได้แค่นั้นเลยค่ะ
ก็คือ week อันเนี้ยจะออก week ที่สงกรานต์พอดีซึ่งเป็น week รวมญาติ
มันคือวีคเธอพวกเธอกำลังจะต้องไปสงกรานต์ในการที่จะ
ให้กำลังใจ
บอกเขาเลยว่าเขาติดกลุ่มสุ่มเสี่ยง
เนี่ยจะบอกเลยว่าบอก
ไม่ไป
เสี่ยงสูงค่ะ
เสี่ยงสูงค่ะเอาจริงๆ
ถ้าไม่อยากไปเจอนะ
ถ้ายิ่งถ้า
ยิ่งในช่วงนี้
บางบ้านอ่ะมีคุณป้าคนนั้นมากกว่าหนึ่งคนเฮ้ยเราต้องดีลกันแบบนี้จริงๆไม่หรอกแต่เอาจริงๆตอนนี้ก็ยังถ้าถ้าถามเรานะก็ยังไม่ใช่เวลาควรจะรวมญาติกันหรอกเพราะว่ามันก็
จริง จริง
สุ่มเสี่ยงกันจริงๆหนึ่งเราก็ต้องระวังตัวเองก็อย่าแบบอย่าปล่อยไหลว่าเออไม่เป็นไรก็ไปเจอเถอะเพราะว่าญาติผู้ใหญ่อ่ะเป็นเป็นจุดที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็อย่าให้เขาติดเลยเราก็หนีออกมาเหอะอะไรเงี้ยแล้วเราก็ใช้วิธีการว่าแบบเออถ้าเกิดมันรู้ว่าเราจะต้องเอาตัวเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่จะโดนคุณป้าคุณลุงเราไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเพศหญิงซึ่งเป็นป้าผิดอยู่คนเดียวนะเดี๋ยวจะหาว่าเราบูลลี่นะคือญาติผู้ใหญ่ที่มีโอกาสที่จะแบบถามอะไรทิ่มแทงหรือทำให้เรา
อืมอืม อืมอืมอืม
สติหลุดได้ง่ายๆอ่ะเลี่ยงเลย
ถ้าไม่ไหวก็เลี่ยงออกมาเพราะว่าปีนี้มันเครียดมากอยู่แล้วนึกออกไหมมันเครียดมากอยู่แล้ว
ไม่ไหวก็ต้องเลี่ยง ใช่คือแค่ เธอเธอเป็นช่วงชีวิตที่ลำบากจริงพี่บอกเลยเธอเจอโรคระบาดเธอเจอสงครามเธอเจอหลายอย่างมากเธอเจออะไรเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจิตใจเธอไม่พร้อมเธออย่าไป
ใช่
เออ
ปรากฏปีนี้ไม่มีใครไปเลยเว้ยแล้วใช้ก็อ้างว่าหนูเสี่ยงสูงค่ะ
ไม่มีใครรวมญาติเลยเว้ย ดูเสียงสูงค่ะ
แล้วเขาก็มาพบเจอคลิปนี้
เขามาโทษพวกฉันแหละ สาเหตุที่ลูกฉันไม่มาก็เพราะอีสองพี่นี่ใช่ไหม ใช่ค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะหนูเอง
สวัสดีค่ะ หนูลาตรงนี้ค่ะ
หนูลาตรงนี้เลยนะคะ ก็จริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไลค์ subscribe สตรีมีคลาสด้วยนะคะ เพราะว่าสถานการณ์นี้เริ่มไม่โอเค หนูขอลาก่อนเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้เจอกันสวัสดีค่ะ
ค่ะ